ครับนนทไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเราสวัสดีครับ สวัสดีเช้าครับ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับมาลูกค้าให้รีวิวนะครับ ทำตามหน้าที่ครับ <laughs> เข้ามาเรียบร้อยครับอู้ไปปิดมาคำคำหอดคำคำเมื่อวานนี่ครับ มิตซูบิชิไซโคลน แอล สองร้อย นะครับ พร้อมกระบะดำครับ แห้งง่ามครับขั้นนี้ครับ <laughs> อุ้ย ดูช่วงล่างครับแน่นๆครับ ไม่ต้องห่วงความแข็งแกร่งของไส้โคนเขานะครับอ่า กระบอกดำนะครับแลนซีตันได้สบายครับ นะเห็นป่ะครับนี่ สติกเกอร์สองปีรับประกันยังเหลือนะครับ สีสันยังสวยงามอยู่นะครับเด้อ อ่ารถเพิ่นมีหลายคันเลยต้องการท้ายออกครับ อ่ะมาดูเครื่องนะครับนี่ผมซื้อเตรียมมาแล้วนี่ สิเปลี่ยน น้ำมันเครื่องกับกล่องน้ำมันเครื่องซ้ำนั่นครับคันนี้ครับ ไม่ทำให้เยอะกว่านี้แล้ว <laughs> ทำเยอะ ก็ราคาจะเพิ่มขึ้นลูกค้า ให้ลูกค้าเพจเอาเองเนาะมันพร้อมใช้งานนั่นแหละครับ <laughs> ผมขับมาเกือบยี่สิบกิโลอ่ะดูภายในนิดหนึ่งนะครับ ภายในนิดนึงอ่า เบาะนั่งพร้อมใช้งานครับตัวนี้เป็นปั๊มไฟฟ้าเด้อนี่นี่ครับสวิตช์อยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวมาดู เอาปั๊มขึ้นปั๊มลงอันนี้ปั๊มขึ้นเด้อ ดูมือผมนะครับนี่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  อ่าฟังเสียง อ่าเทดำครับ โอ้เอาไปขนปาล์มพี่น้อง อันนี้ลงนะครับลงลง หยุด อ่าลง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  มีขนปาล์มขนเข่าครับ ขนหินขนทรายโอ้ยหมอไปยังครับนี่ ต่อไม่นี่มีเจ็ดหมื่นมาสั่นเจ็ดหมื่นหาครับ รวมเฮ็ดช่วงล่างแล้วประมาณเจ็ดหมื่นหาเฉพาะดำเด้อ อ่ะ รถมีเล่มนะครับ รถมีเล่ม มาทีนี้มาฟังเสียงครับอ่าฟังเสียงเด้อเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูครับ อ่าสตาร์ทง่ายเลยครับติดตึมเลยครับเนี่ย เอาแบตมาใส่ครับได้เลย อ่ะ ดูน้ำนะครับน้ำนิ่งๆเลยนะครับ ผมมีไอเลยครับ อ่าไม่มีไอให้รำคาญใจเลย อ่าโอเคนะครับ ไม่ไอไม่พุ่งเลยนะครับ เครื่องเพิ่งไปฟิตมาแล้วครับ ซื้อรถมาแล้วก็ไปฟิตเครื่องให้ความใช้งานมาสั่น อ่าโอเคนะครับ รถมีเล่มพร้อมเอกสารครับ สวยๆเลยครับเดินดูอีกรอบนึงนะครับรอบๆคัน ดูกระบะครับกระบะ เออสวยๆเลยกระบะโบผูเด้อ เอาประมาณนี้นะครับสวัสดีครับบุ้งสติกเกอร์พี่น้องครับ